ฟูจิครับใกล้ตัวมากมะเร็งเต้านมแม่ผมก็เคยเป็นมาก่อนพนักงานของผมภรรยาเขาก็เพิ่งเป็นและแม่เพื่อนผมเพิ่งเสียชีวิตจากการเป็นเนื้อร้ายที่หน้าอกรู้สึกเศร้ามากทั้งที่ถ้าเรารู้ตัวก่อนเราจะปลอดภัยถ้าเรารู้เริ่มต้น 97.1% จะรอดครับและครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเช็คมะเร็งเต้านมจากนมของเรานะครับและครั้งนี้จะมาเรียนรู้ว่าคนแบบไหนใครมีโอกาสที่เสี่ยงจะเป็นเนื้อร้ายที่หน้าอกและเราจะป้องกันยังไงไปเรียนรู้กันครับเมื่อรู้เราจะรอดครับ คนแบบไหนเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมข้อที่ 1 คนที่มีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะครับผู้หญิงที่เป็นสาวก่อนวัยและหมดประจำเดือนช้ากว่าคนอื่นในผลวิจัยนี้บอกว่าบางคนมีฮอร์โมนผู้หญิงที่นานกว่าถึง2เท่าคนแบบนี้จะมีการเสี่ยงมากกว่าครับเพราะอะไรถึงเสี่ยงครับเพื่อนๆรู้ไหมครับลองคิดดูครับ คำตอบคือเนื้อร้ายที่หน้าอกเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนผู้หญิงครับถ้าช่วงที่เราคลอดลูกอยู่นะครับฮอร์โมนผู้หญิงจะหยุดไปชั่วคราวหยุดไปชั่วคราวก็ทำให้เราผลิตฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยลดลงครับดังนั้นคนที่มีลูกจะมีโอกาสเสี่ยงน้อยลงครับในทางกลับกันผู้หญิงที่ไม่เคยมีลูกจะมีการเสี่ยงการเป็นมะเร็งครับเพราะว่าเราจะผลิตฮอร์โมนอยู่ตลอดเวลาจึงมีความเสี่ยงมากกว่าบวกกับคนที่เป็นนักกีฬาแล้วช่วงที่เป็นนักกีฬาก็จะกินยาหยุดประจำเดือนเมื่อหยุดก็จะทำให้ฮอร์โมนหยุดการทำงานชั่วคราวแต่หลังจากนั้นแล้วก็จะมีฮอร์โมนเกิดขึ้นมาใหม่ดังนั้นก็ทำให้หมดประจำเดือนช้ากว่าเมื่อหมดประจำเดือนช้ากว่าในวัยทองก็จะมีประจำเดือนนานกว่าคนอื่นเมื่อนานกว่าก็จะใช้ฮอร์โมนของผู้หญิงมากกว่าก็จะทำให้เราเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมได้เยอะกว่าครับรวมถึงนะครับผู้หญิงที่เป็นวัยทองก็ใช้ยาฮอร์โมนกินยาฮอร์โมนนี่ก็ทำให้นะฮะกระตุ้นฮอร์โมนผู้หญิงในทีหลังจึงทำให้มีความเสี่ยงครับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงข้อที่2คือคนที่อ้วนครับอาจจะแปลกใจใช่ไหมว่าความอ้วนมันเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งเต้านมอย่างไรครับคำตอบคือไขมันเป็นตัวผลิตฮอร์โมนเพศหญิงครับเขาใช้ไขมันและน้ำมันเนี่ยนะฮะมาบวกกับฮอร์โมนเพศชายที่อยู่ในผู้หญิงเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนผู้หญิงขึ้นมาดังนั้นจึงทำให้สร้างฮอร์โมนผู้หญิงมากขึ้นจึงทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับฮอร์โมนเพศหญิงนานๆๆๆก็ทำให้เราเสี่ยงเป็นเนื้อร้ายที่หน้าอกครับดังนั้นเราไม่ควรที่จะปล่อยให้มีไขมันเยอะเพราะความอ้วนเนี่ยเป็นต้นตอของโรคร้ายต่างๆมากมายด้วยนะครับ คนที่เสี่ยงเนื้อร้ายที่หน้าอกข้อที่ 3 คือกรรมพันธุ์ครับกรรมพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยครับโดยเฉพาะคนที่มีคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องหน้าอกอยู่คนแบบนี้จะเสี่ยงเป็นกรรมพันธุ์ดังนั้นต้องมีการเรียนรู้เรื่องการป้องกันรักษาซึ่งเดี๋ยวรออีกสักครู่จะมีการสอนเรื่องวิธีการป้องกันและรักษาครับคนที่เสี่ยงข้อที่4ครับคือคนที่มีอายุเริ่มมากขึ้นครับในบรรดาเนื้อร้ายรู้ครับคนส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นกันตอนไหนครับส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นหลังวัย60แต่เนื้อร้ายที่เกิดที่หน้าอกจะเริ่มเป็นตอนวัย40ดังนั้นฮะคนที่อยู่ในวัย40ต้องระวังให้ดีนะครับต่อไปจะพูดถึงเรื่องการป้องกันรักษา4ข้อครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องว่าคนแบบไหนเสี่ยงเรามาเรียนรู้เรื่องป้องกันรักษาจะได้มีการลดความเสี่ยงครับในนี้ครับมีผลวิจัยออกมาอีกครับว่านะครับถ้าเรามีการป้องกันได้เราจะลดความเสี่ยงได้ถึง 32% เลยจะดีขนาดไหนครับมาเรียนรู้กันครับอันที่1ครับวิธีการป้องกันก็คือแน่นอนครับต้องไปตรวจครับผลวิจัยออกมาว่านะครับขนาดคนญี่ปุ่นเองมีการไปตรวจเรื่องหน้าอกเนี่ยนะฮะน้อยกว่าชาวยุโรปน้อยกว่าอเมริกาจึงทำให้เราเกิดการเสี่ยงและทำให้เราเสียชีวิตมากขึ้นขนาดญี่ปุ่นมีการตรวจตรงหน้าอกเนี่ยน้อยแล้วประเทศไทยล่ะครับจะน้อยขนาดไหนซึ่งถ้าเรารู้เร็วเราจะอยู่รอดได้ถึง 57.1% เลยนะฮะแล้วถ้าเราไม่รีบรู้มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเราสิครับก็เหมือนกับเราอยากรู้คำตอบเราอยากรู้ลอตเตอรี่เราอยากรู้ว่าเราจะได้ไปต่างประเทศเมื่อไหร่เราอยากรู้แล้วทำไมเรื่องร่างกายเราทำไมเราไม่รีบอยากรู้รู้เร็วเท่ากับว่าคุณ lucky นั่นเท่ากับว่าคุณโชคดีเพราะคุณจะได้รอดอย่าคิดว่าเฮ้ยไม่อยากรู้เลยไม่อยากรู้เลยมารู้ทีหลังอย่างเงี้ยไม่ควรครับเพราะคุณมีโอกาสรอดน้อยครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเราเป็นแล้วนะฮะเวลารักษาเนี่ยเสียเงินเยอะแล้วเราไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะครับทำให้เราทรมานนานด้วยนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับวิธีการตรวจมันมีอยู่3อย่างใหญ่ๆนะครับอันที่1ก็คือการตรวจโดยใช้เห็นไหมครับนี่คือเครื่องที่จะมาบีบนะหน้าอกของคุณเพื่อที่จะเช็คนะบางทีบอกว่าเจ็บหน้าอกมากเลยนะครับแต่ว่าไอการที่ไปบีบเนี่ยเราได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ยังดีไปตรวจหน่อยเจ็บนิดหน่อยอดทนไว้หน่อยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า mammography แล้วในประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้นะครับถ้าอยู่ในวัย 40 ให้ตรวจฟรี 2 ปีครั้งให้ตรวจฟรีด้วยซ้ำไปที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าผมไม่ทราบครับดังนั้นเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้ตรวจทุกปีครับและในบางโรงพยาบาลของประเทศญี่ปุ่นครับจะมีการตรวจเขาเรียกว่าอุลตราซาวด์ลองไปตรวจ 2 วิธีก็จะดีครับปีนี้ตรวจ mammography ปีนึงไปตรวจอุลตราซาวด์ด้วยยิ่งดีเลยครับจะได้ปลอดภัยครับและอีกอันหนึ่งนะฮะเทคโนโลยีใหม่ก็คือการนอนนะนอนคว่ำแล้วก็จะมีเครื่องตรวจเพื่อนๆก็ลอง search ทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับวิธีการตรวจรักษาอยู่ 3 อย่าง ถ้าเป็นแบบวิธีที่ 3 ได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับคือวิธีที่รู้ลึกกว่านะครับวิธีการป้องกันอันที่ 2 ก็คือการลดแอลกอฮอล์ครับแต่นี่มีผลวิจัยบอกว่านะครับผู้หญิงที่ดื่มแอลกอฮอล์จะมีการเสี่ยงเป็นโรคตรงนี้นะฮะถึง 15% เลยดังนั้นถ้าลดการกินแอลกอฮอล์ได้ยิ่งดีครับยังไม่พอคนที่กินเยอะเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเยอะเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ลดแอลกอฮอล์ครับข้อที่ 3 วิธีการลดความเสี่ยงข้อที่ 3 ก็คือการกินพวกถั่วต้นใหญ่เช่นแอลมอนด์หรือแมคคาเดเมียนะพวกนี้นะครับในถั่วเนี่ยมันจะมีน้ำมันพิเศษ ซึ่งเป็นน้ำมันที่นะดีต่อสุขภาพบวกกับ olive oil บวกกับการกินผักลดน้ำมันลดไขมันนะครับซึ่งน้ำมันจากหมูน้ำมันจากน้ำมันพืชหรือไขมันทรานส์ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าเขาเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์แต่ทำไมถึงเป็น และเป็นเยอะขึ้นเป็นเยอะขึ้นในกลุ่มผู้หญิงและในกลุ่มผู้ชายด้วยนะก็เพราะว่าอาหารการกินนี่แหละครับถ้าเป็นไปได้ให้ลดน้ำมันพืชน้ำมันหมู แล้วเปลี่ยนเป็น olive oil หรือน้ำมันปลาครับ และนี่ครับมีผลวิจัยนะครับใช้คน 79,000 คน ใช้เวลา 8.5 ปี จากการกินไขมันสูงให้เป็นไขมันต่ำผ่านไป 20 ปีครับปรากฏว่าลดการเป็นโรคเต้านมเนี่ยนะฮะถึง 21% เลยครับ และอันที่ 4 ครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือการออกกำลังกายครับในนี้บอกว่านะฮะรวบรวมคนที่เป็นโรคเนื้อร้ายเต้านม 230,000 คน กับคนปกติ 4 ล้านคน มาดูเรื่องการออกกำลังกาย ปรากฏว่าทั้งกลุ่ม 2 กลุ่มนี้นะครับถ้าออกกำลังกายแล้วนะฮะจะลดความเสี่ยงถึง 23% เลย ดังนั้นการออกกำลังกายเนี่ยถ้าไม่ได้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดีครับถามว่าการออกกำลังกายต้องหนักหรือเบาขนาดไหนเขาบอกว่าประมาณ 7 เมตร 7 เมตรก็คือออกกำลังกายเบาๆไม่ได้หนักเกินไปไม่ได้เบาเกินไปนะครับก็คือวิ่งเบาๆเหนื่อยนิดๆหน่อยๆหายใจ เร็วนิดหน่อยไม่ถึงกับหายใจหนักนะครับก็คือออกกำลังกายครับสรุปวันนี้เราพูดถึงเรื่องคนแบบไหนเสี่ยงและเราควรจะต้องป้องกันยังไงลองเอากลับไปทบทวนและไปแชร์ให้เพื่อนๆครับสำหรับคนที่อยากจะกลับไปดูวิธีการเช็คเต้านมของคุณว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่าครับการเช็คด้วยคุณหมออย่างเดียวไม่พอเช็คด้วยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพราะบางทีปีหนึ่งคุณจะไปครั้งหนึ่งหรือ2ปีไปครั้งหนึ่งคุณเช็คทุกวันวิธีการเช็คยังไงแบบไหนถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอ วิธีการเช็คให้แอดมาที่ตรงนี้ ถ้าไม่แอดมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้แอดมาแล้วบอกว่าขอวิดีโอวิธีการเช็คเต้านม ถ้าเรารู้เร็วเราก็จะปลอดภัยอยู่รอดมากกว่า 97% เลยครับถ้าเป็นประโยชน์ครับฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณ ข้อมูลต่างๆนี้ครับเราพูดถึงเรื่องแค่ตรงนี้ครับจริงๆมันมีส่วนหัวใจส่วนไตส่วนลำไส้ใหญ่อีกหลายๆที่ที่เราต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่านะครับมันคือร่างกายเราจะอยู่กับเราตลอดชีวิตครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อมูลผลวิจัยต่างๆที่มาจากต่างประเทศบางทีอาจจะไม่มีในประเทศไทย วิธีการก็คือการนะฮะกดติดตามอย่างเดียวอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะฉะนั้นเพื่อนๆให้
กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
ติดตามนะครับ